อีกคนหนึ่งพี่สาวผมเป็นริดสีดวงจมูก
อืม
เขาเรียกอะไรนะริดสีดวงป่ะ
ใช่ค่ะ ริดสีดวงที่จมูกค่ะ
อ่าเป็นริดสีดวงจมูก
มีหลายเคสมากที่เป็นแต่ไม่รู้ตัว
อ่าโอเค
อา
ผมว่ามันเป็นคือผมก็ไม่ผมไม่รู้ว่ามีงานวิจัยรองรับหรือเปล่านะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามันเป็นถ้ามันขึ้นชื่อว่าริดสีดวง นะครับ ถ้ามันเป็นตรงนี้มันขึ้นตรงนี้ ไอตัวโปรไบโอติกมันน่าจะวิ่งรอบร่างกายมันไม่น่าจะอยู่ที่กระเพาะลำไส้อย่างเดียวนะครับผมก็เลยให้เขาลองกินดูนะครับ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
หายครับ
โอ
แต่ใช้ระยะใช้ระยะเวลานานหน่อย
้ กว่าจะยุบ
อ่ากว่าจะยุบกว่าจะดีขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ก็คือเขาก็ยังบางทีว่าอากาศเปลี่ยนก็ยังมีแบบไอจามบ้างนะครับแต่ว่าอาการที่เป็นแบบแย่ๆเหมือนเดิมเนี่ยไม่เป็นแล้ว
ค่ะ ค่ะ อื ม ๆ ค่ะ
นะครับ
ที่อักเสบเยอะ ๆ มีแบบก้อนออกมา หายไปเลย ดีขึ้น
หายหายไปเลยหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ได้ไปเอ็กซเรย์ใหม่นะครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าอาการที่เวลาเนี้ยอากาศเปลี่ยนอะไรเงี้ยถ้าคัดจมูกน้ำมูกไหลเนี่ยเขาไม่เป็นแล้ว
ว้าว แปลว่าอาการภูมิแพ้ต่าง ๆ ดีขึ้นด้วย
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นืดีขึ้นนะครับอันนี้คืออาการที่คนรอบตัวผมอ่ารอบตัวผมนะได้เป็นสัมผัส
อ มอือฮึค่ะ ใกล้ตัว อื ม ค่ะ โอ้โฮ สุดยอดมาก ๆ เลย